เรา กลับมาอยู่กับ Tom and Jerry Chase อีกแล้วนะครับ
Tom and Jerry Chase.
วันนี้เราจะมาลองเล่นฝั่งหนูกันบ้าง ฝั่งแมวเราเล่นไป เยอะแล้ว
The cat is on site.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นฝั่งหนูนะ ฝั่งหนูของเรานะ ใช่ ดูเหมือนว่าเพื่อนจะไม่ยอมเก็บ EP ห้องนอนนะ เพื่อนเป็นไรอ่ะ เหมือนเพื่อนกำลังระแวงนะ คือแบบทีมคือแบบหุ่นยนต์หนูจะต้องระแวงว่าแมวจะมาหาหรือเปล่า คือแบบมันต้องระแวงมากๆเลยนะ เพราะบางครั้งเนี่ยแมวมันอาจจะมาหาเราโดยไม่รู้ตัว ผมยังไม่กล้าลงไปอ่ะ แมวน่าจะมาหาผมอ่ะ นั่นไง ผมก็ไปแล้ว ถ้าแมวมักจะไปหาหนูที่มีน้ำยาล่องหนเท่านั้นนะครับ อ้าว แล้วเพื่อนเราก็ยืน AFK ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าบอกนะว่าเพื่อนเราจะมาหลุดการเชื่อมต่อตอนนี้อ่ะ อ๋อ นี่เพื่อนของเพื่อนน่าจะ แบบโดนแม่เรียกใช้หรือเปล่า
Move out and grab the cheese.
แถวนี้ไม่ได้มีแมวนะครับ อุ๊ย อุ๊ย มีกับดักหนู ไม่นะ เห็นแมวแล้ว
The cat's invisible.
แมวสร้างการแล้วนะคะ
The cat's invisible.
<laughs> ดันต่อ
Hold on, we can do this.
เชื่อสิพวกเราต้อง ชนะ
A mouse has been caught.
ไม่นะ ทัฟฟี
A mouse has been tied to a rocket.
่ ไอแมวชั่ว ฉัน จะไม่ปล่อยให้
A mouse has been rescued.
แกมาทำร้ายทัฟฟี่
Pushed through.
ตามฉันมาสิ มานี่เจ้า เหมียวน้อย
Come chase me if you dare.
เจ้าเหมียวมาหาฉันสิจ้า ดีมาก ไอ้ลูกแมวตัวน้อย ดีมากบูช อย่างนั้นแหละบูช เฮ้ย บูชนี่หลอกง่ายจริงๆเล ย
A bolted cheese has been pushed through.
ว่าแล้วเชียวแมวทุกตัวก็โง่แบบนี้แหละ แม้แต่เจ้าบุชก็เหมือนกัน อ้าว ไม่มีการ์ดกับสไปซ์เหรอบูช น่าเสียดายจังเลยนะ นี่แน่ ไม่นานแกก็จะตายแล้วนะบูช บูช ฮ่า น่าสมเพชจังเลยเจ้าบูช เจ้าบูชนี่ตลกจริงๆเลย โดนฉันรังแกฮ่า แกก็เป็นแมว แต่ว่า แกน่ะจะต้องจับฉันให้ได้ เข้าใจไหมบูช ฉันจะมอบประทัดนี้ให้แก และ อู้ และฉันก็ตายแล้ว นี่แกคิดจะไม่มาจับฉันจริงเหรอฮะบูช เออ บูชจับ เจอรี่นายใจเย็นหน่อยได้ไหม <laughs> สุดท้ายเพื่อนร่วมทีมฉันก็ อ้ายเจอรี่ เจอรี่ช่วยเขาหน่อ
Hold on,
ย
we're on our way.
เจอรี่มาช่วยเขาไม่ใช่วิ่งหนี
Help me!
เจอรี่ช่วยเขาก่อนนะ ถ้าคุณช่วยเขาเขาจะตายอยู่แล้วอะ ยา เฮ้ยเจอรี่เขาเกือบตายแล้วรู้ไหม ไม่คือผมเกือบตายเพราะเจอรี่นี่แหละ ง่าย อ้าวระเบิด
A wedge of cheese has been pushed through.
เจอรี่ฉันเกือบทำนายตายแล้วใช่ไหมเนี่ย ที่จริงเขาก็ตายไปแล้วแหละ <laughs> เปิดมาเลย เอ้ย อีแมวชั่ว ฉันจะไม่ปล่อยให้แกมาทำร้ายร่างกายเพื่อนของฉัน
No more.
ไปกันเถอะ ชึบชึบ ถึงเวลาดื่มน้ำยาซ่อนกาย อิ่มอร่อยแล้วก็ถึงเวลาแห่งการพังกำแพง อุ๊ย นายรับของจากฉันทำไม เจอรี่ค้อนมันทำลายกำแพงไม่ได้นายใจเย็นหน่อย อุ้ย เกือบ เข้าเลย เข้าแล้ว